อ่ะพี่น้อง <laughs> มีน้ำซ้ำนี่แหละ <laughs> โอ้ น้ำตก น้ำตกตาดโตนพี่น้อง อ่ะ น้ำบ่ทันได้มี มากับ ยายนุช <laughs> มากับยายนุชจุลิน ยายนุชจุลินบุญล้ำ <laughs> เมียของไก่น้อยลอยลมเลยพี่น้อง มานุ่มกัน
บ่มีน้ำดอกจ้า มีก็มีหน่อยๆไหลพอเล็กๆนี่
<laughs> มาเที่ยวน้ำตกบ่มีหอดน้ำตกพี่น้องเอ้ย
พาเมียมาเที่ยวน้ำตกค่ะนะ บัดมาหอดบ่มีหอดน้ำ หมองสิลอยก็บ่มี
บ่มีน้ำตกพี่น้อง โอ้ยมาเสียเที่ยว <laughs>
น้ำไม่มีเลยมีนิดเดียว
น้ำบ่มี
ฝนจะดีบ่ปีนี้
สุปีกับปีนี้แหล้วน้ำมันไหลน้ำมันมาแล้วน้ำตกก็ลง บัดปีนี้ บ่มีเลยพี่น้อง น้ำไหล เบิ่งตั้งแต่ วิวสวยๆเก่านะพี่น้องเนาะ <laughs> เออวิวสวยๆงามๆ บ่ต้องเบิ่งดอกน้ำตก เบิ่งกับเบิ่งหน่อยๆพี่น้องเบิ่งหน่อยๆเอา <laughs> มันแรงพี่น้องมันแรงปีนี้ ได้เบิ่งซ้ำนี่แหละ <laughs> เบิ่งก็เสียดายโอ้ยเสียดายเนาะ
เบิ่งบ่เสียดาย
ว่าสิพามาเบิ่งน้ำตกตาดโตนเบิ่งงามๆพี่น้อง ทุกปีมันไหลลงมามันไหลแล้วน้ำ ไหลงาม ปีนี้ ยังไหนยังบ่มีน้ำ โอ้ย มึงดู แห้ง น้ำแห้งพี่น้องน้ำแห้ง บ่มี บ่มีฝนบ่มีฝน
น้ำน้ำนี่ก็จะนั่งดีอยู่ น้ำ
มาสิมา หาเล่นน้ำ <laughs> ไม่มีน้ำเล่นเลย เอาเล่นหน่อยๆเดี๋ยวก็เล่นลบอย่างไรพี่น้อง <laughs> เออ เอายายนุชมานั่งเล่นนี่แมงนี่เล่นต่ำๆอยู่นี่ แล้วเตรียมผ้ามาว่าสิมาเล่นน้ำมาท่าน เตรียมผ้ามานั่งเล่นน้ำทั้งนี้น้ำบ่ น้ำผัดบ่ไหลบันน้ำบ่มีพี่น้องเอ้ย มันแห้งมันแล้งโพดเนาะพี่น้องเนาะ ปีนี้ แห้งแล้งบ่มีฝน น้ำเลยบ่ทันได้มา โอ้ย เบิ่งแต่ วิวสวยๆเอาเนาะพี่น้องเนาะ ชมวิว ชมวิวสวยๆงามๆพี่น้อง อ่ะพุ่น พุ่นยายนุชยาง ง่วงหน้าง่วงหลังอยู่พุ่น <laughs> แล้วว่าสิมาเล่นน้ำก็คักว่าซั่นฮ้อน น้ำตกไหลพอจอดๆนี่ อ่ะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่ง ทั้ง วัดทั้งนั่นเพิ่นนะพี่น้องทั้งอันเพิ่นเฮ็ดใหม่ เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างใหม่ เดี๋ยวหมองนี่มันบ่มีน้ำเดี๋ยวไกลน้อยพาไปเบิ่งเอ่อ น้ำตก อิหยังล่ะท่านทิพย์ท่านท่องบ่ คือว่าอิหยังก่อ เดี๋ยวไป ไปฮอดก่อน ไปติดตามไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวติดตามไก่น้อยลอยลม Channel ไปเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งหมองไม้ไปเบิ่งหมองไม้ <laughs> โอ้ยหมองนี่ มองน้ำตก อันนี้น้ำตกตาดโตนพี่น้องนี่ ไหลซ้ำนี่ละน้ำเนี่ย ซ้ำนี่ละ อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำตกไหมพี่น้อง